ดวงตำราจีน ตามปีนักษัตร ประจำเดือนสิบจีน ปีมะโรง ทำนายตั้งแต่วันที่ เจ็ด พฤศจิกายน ถึงวันที่ ห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คนเกิดปีเถาะ เข้าสู่เดือนนี้ ดวงชะตาของคนที่เกิดปีเถาะ มีทิศทางที่ดีขึ้นแล้วแต่ปัญหาและอุปสรรคยังมิได้หมดไปเสียทีเดียว สิ่งที่คุณควรทำในโอกาสนี้ คือพึงสร้างและกระชับความสัมพันธ์กับบุคคลรอบข้างให้ดี ทั้งคนภายในและภายนอกหน่วยงาน ลูกค้า คู่ค้า รวมถึงบุคคลที่คุณติดต่อด้วยเสมอ แม้จะยังมิได้ขอความช่วยเหลือช่วงนี้ แต่บางเรื่องก็จะราบรื่นขึ้นได้ ด้านการงาน ธุรกิจการค้าระยะนี้แม้จะเกิดอุปสรรคปัญหาให้ต้องเคลียร์เต็มหน้าเต็มตา แต่คุณก็จะพบผู้อุปถัมภ์คอยให้การช่วยเหลือ ดังนั้นขอให้เจ้าชะตาเพิ่มความขยันตั้งใจเป็นสองเท่า ข้างหนึ่ง เร่งแก้ไขปรับปรุงงาน อีกข้าง ก็ต้องเดินหน้าทำงานไปตามเป้าหมายที่วางไว้ เพื่อความก้าวหน้าในอนาคต ดวงโชคลาภการเงินเดือนนี้พอผ่านได้ แม้จะมีการนำเงินออกไปลงทุนจำนวนหนึ่งแต่ก็จะมีผลตอบแทนกลับมา นับว่าคุ้มค่ากับการลงทุน อย่างไรก็ตาม มีสิ่งหนึ่งที่เจ้าชะตาควรระวัง คือห้ามเล่นการพนันเสี่ยงโชค เพราะมีแต่จะพาสูญเสียเข้าเนื้อ ภายในครอบครัวสงบสุข พลังมงคลอุปถัมภ์อบอวล สมาชิกในครอบครัวมีรอยยิ้มที่อบอุ่น เป็นสุข ญาติมิตรเพื่อนฝูงล้วนเกื้อกูล จะได้พบมิตรที่ดีและจริงใจต่อกัน ด้านความรักความสัมพันธ์หวานชื่น ด้านสุขภาพแข็งแรงดี ไม่พบมีปัญหาใหญ่ให้ต้องกังวลใจ ส่วนการเริ่มงานใหม่ การเข้าหุ้น และการลงทุนในด้านต่างๆ คุณยังต้องเฝ้าระวัง เพราะมิจฉาชีพยังคอยหาช่องทางเข้ามาหลอกเอาผลประโยชน์จากคุณต่อไปมาดูวันดีวันร้ายของคนเกิดปีเถาะในเดือนนี้ วันสมพงษ์ได้แก่ วันที่สาม วันที่เจ็ด วันที่สิบเอ็ด วันที่สิบห้า วันที่สิบเก้า วันที่ยี่สิบสาม และวันที่ยี่สิบเจ็ดพฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันถูกโฉลกได้แก่ วันที่หก วันที่สิบแปด และวันที่สามสิบพฤศจิกายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันชงหรือวันปะทะได้แก่ วันที่ห้า วันที่สิบเจ็ด และวันที่ยี่สิบเก้าพฤศจิกายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันให้โทษได้แก่ วันที่สอง วันที่สิบสอง วันที่สิบสี่ วันที่ยี่สิบสี่ และวันที่ยี่สิบหกพฤศจิกายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คนเกิดปีมะโรง ดวงชะตาของคุณเข้าเดือนนี้ถนนชีวิตเหมือนถูกเขย่าให้สั่นไหวหนทางดวงที่เคยราบรื่นกลับพลิกผันขึ้นขึ้นลงลงถนนชีวิตไม่ได้ราบรื่นดังแต่ก่อนคิดอ่านทำการใดในช่วงนี้เหมือนแบตอ่อนมีพลังไม่เพียงพอจะก้าวขึ้นหน้าแสนยากแต่ถอยหลังง่าย สิ่งที่คุณควรทำในช่วงเดือนนี้คือตั้งสติควบคุมใจให้มีสมาธิจะลงมือทำการงานใดๆควรมีการสื่อสารและวางแผนอย่างมีทิศทางก่อนลงมืออย่าสเปะสปะผลงานที่ทำเสร็จจะได้ไม่เกิดเป็นความผิดพลาดให้กลับไปแก้ไขใหม่ซ้ำๆเดิม โชคลาภการเงินเดือนนี้รายรับพอถูไถจนผ่านได้แต่เงินคาดหวังจากการเสี่ยงดวงหรือโชคทางลาภลอยมีสิทธิ์ลุ้นเมื่อไม่ใช่โชคใหญ่คุณจึงต้องแบกรับความเสี่ยงเอาเองอย่าเผลอทุ่มหนักเพราะจังหวะเวลาไม่ใช่อาจหมดตัวแทนที่จะได้ถอนทุนคืน ด้านการงานระยะนี้เต็มไปด้วยอุปสรรคหลายงานล้วนประสบปัญหาเข้าแทรกแซงให้คุณแก้ไขไม่หยุดหย่อนอย่างไรก็ดีคุณควรเลือกที่จะรีบแก้ไขในเรื่องที่วิกฤตก่อนอย่ามัวชั่งใจหรือคิดนานหากนิ่งนอนใจก็เสมือนละทิ้งปัญหารังแต่จะเพิ่มปัญหาให้ขมวดปมใหญ่ขึ้นและการงานจะไม่เสร็จแม้แต่เรื่องเดียว ภายในครอบครัวระยะนี้ยังสงบสุขเป็นที่พักใจได้ส่วนความรักพอจะราบรื่นติดขัดมีปัญหาหนักใจคู่ครองคนรักยังให้การช่วยเหลือสนับสนุนแต่ด้านสุขภาพไม่เอื้ออำนวยเท่าไหร่เดือนนี้คุณต้องระวังโรคเก่ากำเริบหรืออาการเจ็บที่จุดเดิมๆซ้ำๆจะกลับมาและระวังโรคปอดโรคตับโรคหัวใจและโรคภัยที่เกิดขึ้นจากการตามใจปาก ดวงญาติมิตรเพื่อนฝูง พบด่านหลุมพราง ยังไม่อาจไว้วางใจได้อย่างสนิทใจ มีอะไรอย่าเพิ่งเปิดเผยหมด ระวังยังมีคนคิดไม่ซื่อ หาทางลอบกัดทำร้าย ด้านการเริ่มงานใหม่ การเข้าหุ้น และการลงทุนต่างๆ ต้องรักษาใจ อย่าโลภมาก หวังเงินผู้อื่น จะพาให้สูญเงินตัวเอง ต่อไปมาดูวันดีวันร้ายของคนเกิดปีมะโรงในเดือนนี้ วันสมพงษ์ได้แก่ วันที่สี่ วันที่แปด วันที่สิบสอง วันที่สิบหก วันที่ยี่สิบ วันที่ยี่สิบสี่ และวันที่ยี่สิบแปดพฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันถูกโฉลก ได้แก่ วันที่ห้า วันที่สิบเจ็ด และวันที่ยี่สิบเก้าพฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันชง หรือวันปะทะ ได้แก่ วันที่หก วันที่สิบแปด และวันที่สามสิบพฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันให้โทษ ได้แก่ วันที่เก้า วันที่สิบเอ็ด วันที่ยี่สิบเอ็ด และวันที่ยี่สิบสามพฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คนเกิดปีมะเส็ง ถนนชีวิตของเจ้าชะตาปีมะเส็งเดือนนี้ กลับร่วงหล่นเสียศูนย์ การงานกิจการค้า จะประสบแรงกดดันรุมเร้าสองด้าน ทั้งจากภายในและภายนอก มีสิ่งที่คุณควรทำในช่วงเดือนนี้ คือทำหน้าที่ของตัวเองให้ดี ห้ามก้าวก่ายการงานของผู้อื่น มันออกเยี่ยมเยียนลูกค้าทั้งเก่าใหม่ เพื่อสร้างและกระชับความสัมพันธ์ที่ดีไว้ ด้านการงานการค้าประสบมรสุม ระวังความขัดแย้งภายใน ขัดขวางความก้าวหน้าของงาน และระวังจะเกิดข้อพิพาทกับบุคคลที่ต้องติดต่อด้วย หนทางที่จะบรรเทา คือต้องมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีกับบุคคลรอบข้าง และอ่อนน้อมถ่อมตน มีสัมมาคารวะกับผู้หลักผู้ใหญ่ เพื่อลดอุปสรรคในการทำงาน ด้านการเงินเดือนนี้ ยังพบเหตุที่ไม่คาดคิด ทำให้เสียทรัพย์ จึงห้ามเล่นการพนันเสี่ยงโชค ห้ามลงทุนในธุรกิจผิดกฎหมาย และที่สำคัญ ควรบริหารจัดการทรัพย์สินให้ดี และควรแบ่งเงินส่วนหนึ่งไว้ เก็บออมสำรองไว้เมื่อเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉิน นอกจากนี้ อย่าหลงเห็นแก่ได้เพียงอารมณ์ชั่ววูบ อาจประสบภัยเสียทรัพย์มหาศาล การทำเอกสารสัญญาต่างๆ ช่วงนี้ให้รอบคอบ ระวังจะเจอนักต้มตุ๋น ดวงครอบครัวปานกลาง ด้านความรักจะพบมือที่สามโผล่มาแทรกแซงขอแชร์ความรักด้วย คุณพึงต้องจัดการอย่างมีสติ ใจเย็น และควรควบคุมตนเอง อย่าหลงแสงสี สิ่งยั่วเย้า เที่ยวสถานบันเทิงเริงรมย์ จะยิ่งก่อปากเสียงกับคนที่บ้าน แยกรอยร้าวให้กว้างออก ด้านสุขภาพ ระวังจะเกิดโรคเส้นประสาทในสมอง โรคสะสมความเครียด จนทำให้นอนไม่หลับ และมักปวดมึนศีรษะบ่อยๆ และระวังว่าหากดื่มต้องไม่ขับ ดวงญาติมิตรระวังเจอกับดัก เพราะมีสิทธิพบผู้ไม่หวังดีเข้ามาหลอกลวงเอาเปรียบ ทำให้พบความเดือดร้อน สำหรับการเริ่มงานใหม่ การเข้าหุ้น และการลงทุนต่างๆ เวลานี้ระวังจะเจอคนยักยอกทุจริต หรือจ้องเอาแต่ผลประโยชน์ ต่อไปมาดูวันดีวันร้ายของคนเกิดปีมะเส็งในเดือนนี้ วันสมพงษ์ได้แก่ วันที่หนึ่ง วันที่ห้า วันที่เก้า วันที่สิบสาม วันที่สิบเจ็ด วันที่ยี่สิบเอ็ด วันที่ยี่สิบห้า และวันที่ยี่สิบเก้าพฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันถูกโฉลกได้แก่ วันที่สี่ วันที่สิบหก และวันที่ยี่สิบแปดพฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันชง หรือวันปะทะ ได้แก่ วันที่เจ็ด และวันที่สิบเก้าพฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันให้โทษ ได้แก่ วันที่สิบ และวันที่ยี่สิบสองพฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด